นิทานสำหรับเด็กวัยน่ารัก เรื่อง ลูกเสือกับลูกฮิปโป น้องลูกเสือตัวน้อย เดินเที่ยวในป่าใหญ่ พบฮิปโปน่ารัก ชวนทักทายกันไป สวัสดีเพื่อนฮิปโป ลูกเสือร้องทัก มาเล่นด้วยกันไหม เรามาเป็นเพื่อนรัก ฮิปโปชวนว่ายน้ำ ลูกเสือชวนปีนต้นไม้ ทั้งสองสนุกสนาน เล่นกันไม่อายใคร พอตกเย็นเข้ามา ทั้งสองต้องแยกย้าย ลูกเสือบอกลาเพื่อน พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ เพื่อนต่างชนิดกัน แต่รักกันได้จริงเอ่ย ไม่ว่าใครจะเป็นใคร เป็นเพื่อนกันได้เสมอ จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ